นอกจากที่กองทัพเรือของเราได้ส่งกำลังพลเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบเหตุอุทกภัยที่จังหวัดอ่างทองแล้ว และในวันนี้ค่ะจังหวัดสิงห์บุรีก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ทางกองทัพเรือของเราได้ส่งกำลังพลเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา และในตอนนี้นะคะ ซึ่งพื้นที่ที่ท่านยืนอยู่นี้คือพื้นที่หมู่1ตำบลพระงามอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี และในวันนี้แทนจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปติดตามชมภารกิจช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของกองทัพเรือของเราจะเป็นยังไงบ้างงั้น เราไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
ชิดดันหน้าต่างไว้ดันหน้าต่างไว้
ฝากส่งให้กันได้ใช่ไหมจ๊ะ
จับหน้าต่างไว้เดี๋ยวพัง
ที่ได้ฟังเมื่อสักครู่นี้ก็คือน้ำมาตอนช่วงตี 2และในช่วง9 โมงเช้าน้ำก็ท่วมล้นเอ่อขึ้นสูง มากกว่า 2 เมตรนะคะ ค่ะและด้านหน้าที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี้นะคะ ก็คือเป็นบ้านที่ตัดขาดที่ไม่สามารถออกไปไหนได้เลยนะคะ ซึ่งด้านหลังของบ้านนั้นก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ ซึ่งบ้านหลังนั้นก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยนะคะ พี่เป็นยังไงบ้างได้รับผลกระทบอะไรบ้างในสถานการณ์อุทกภัยในครั้งนี้
ลำบากอย่างนี้ต้องมานอนบนถนน
นี่แค่นี้นะเขามา
อันนี้คือลดลงแล้วใช่ไหมคะ
เพิ่งจะแห้งเหมือนกัน
อ๋อ ก็คือข้างหลังบ้านก็คือแบบ ท่วมเอ่ออย่างนี้เลยนะคะ พื้นที่หมู่หนึ่งในที่นี้นะคะ ก็ได้รับผลกระทบโดยตรงเลยนะคะ ค่ะสำหรับภารกิจของพี่ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ก็คือทำอะไรบ้างคะ
คือรับส่งพวกอาหารเข้ากล่องนะครับ แล้วก็เป็นพวกของใช้เป็นพวกของช่วยเหลือทางน้ำท่วมครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจของกองทัพเรือนะคะ ที่ได้เข้ามาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยตำบลพระงามอำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ แคร์และทีมงานขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ